แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเก้า นะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องขานะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ค่ะพี่น้องจ๋านะวันนี้ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะพี่น้องสบายดีไหมคะนะคะแล้วก็ฝากสวัสดีนะคะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะป้าหมอเป็นห่วงนะคะให้พี่น้องดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องนะคะที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนั่นนะคะหลายประเทศเนี่ยนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนะต้องสู้นะเกิดอะไรขึ้นนั้นเนี่ยเราจะต้องสู้นะคะและเราก็จะชนะนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะอ่ะวันนี้พูดเป็นงานเป็นการอ่ะวันนี้นะคะยิปซีสื่อธรรมะนะคะนำเสนอไพ่ใบที่สองหมายเลขสองคือราชินีประจันหรือ The High Priestess นั่นเองสำหรับลักษณะสำคัญของไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ตัวแทนของหมอดูเป็นผู้ที่มีเซนส์พิเศษสัมผัสที่หกมีนะคะลางสังหรณ์แม่นๆนะคะนั่นหมายความว่าที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีก็คือ มองคนออกบอกคนถูกนะคะลางสังหรณ์แม่นคนนี้คบได้ไหมคนนี้จริงใจหรือว่าจริงโจ้นี่คือจุดเด่นของราชินีประจันฝันแม่นเวอร์อะว่าอย่างนั้นใครเป็นแบบนี้บ้างคะสังเกตตัวเองหน่อยค่ะนี่นะคะสำหรับราชินีประจันนะต่อไปนี้ป้าหมอจะมียิปซีสื่อธรรมะนะคะทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ดูนะคะสนุกสนุกและก็เป็นความรู้ด้วยรวมถึงว่าลูกศิษย์ลูกหานะคะจะได้ทบทวนไปด้วยดูคลิปป้าหมอนั่นเองค่ะนะคะอ้าวจุดเด่นมาแล้วจุดที่เด่นอีกข้อหนึ่งก็คือสวยนะคะมีเสน่ห์นะคะพูดจาไพเราะนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะเจรจามักจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเหมือนกับแม่มดแน่นะคะนี่เลยนะราชินีพระจันทร์นะคะ นะส่วนที่จะต้องปรับปรุงค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะจุดข้อเสียใครที่เป็นแบบนี้นะคะก็คืออารมณ์มีนะคะขึ้นขึ้นลงลงนะเหมือนไวยทองป้าหมอ <laughs> นี่ใครเป็นแบบนี้ปรับค่ะนะไม่อย่างนั้นและเสน่ห์ของราชินีพระจันทร์นั้นเนี่ยก็จะโหดหายนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเราเป็นแบบนี้กันนะคะโอเคค่ะเอาละนะคะมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันหน่อยนะคะพี่น้องจ๋านะคนละหนึ่งไลค์และก็หนึ่งแชร์สำคัญเปิดการมองเห็นให้กับคลิปของป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่นะคะแชร์นะคะ <laughs> คนที่แชร์นั้นอวยพรให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> นะคะเออคนที่แชร์นะแชร์หน่อยค่ะพี่น้องค่ะนะแชร์หน่อยเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นนั่นเองแล้วก็นะคะเรามาดูนะคะเป็นแนวทางกันนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะขออนุญาตจับไพ่แทนค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเป็นแบบไหนดูกันนะคะจับสองใบก่อนค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยดูเนี่ยดีมากเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ดีมากเลิศประเสริฐศรีนะคะก็คือหมายความว่าจะมีเงินเข้ามือรอเงินอยู่ก็จะได้เงินราคาพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะในวันพรุ่งนี้รับรองทั้งเก้าเหรียญและสองถ้วยขึ้นอีกต่างหากมีคนสนับสนุนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคู่แท้เจอมิตรสหายที่ดีนั่นเองค่ะและก็พอไพ่ดีขึ้นไพ่สิบนะคะดาบขึ้นนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจว่าหมอจะทำนายแก้เคล็ดให้ต่อไปนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะใครมีปัญหาเรื่องเงินอยู่นะคะแก้ไขได้แล้วจบแล้วนะคะสำหรับปัญหาเรื่องเงินใครที่มีปัญหาเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่มันหมดเคราะห์มันจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะก็คือไพ่สิบดาบนั่นเองแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังไพ่ใบนี้คือเรื่องของสุขภาพนะด้านหลังนะคะกระดูกสันหลังตั้งแต่ต้นคอลงมาเนี่ยนะคะจนถึงตะโพกเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะนะเมื่อมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียที่จะต้องระมัดระวังสำหรับไพ่สิบดาบนะคะและเห็นไหมคะตั้งเก้าเหรียญและก็หนึ่งเหรียญนะคะพี่น้องวันอาทิตย์โชคดีมีเงินเข้ามือโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของมรดกนะคะอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วจบแล้วเนี่ยก็จะกลับมามีความหวังใหม่นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะถ้าเกิดว่าจับแบบนี้นะคะขึ้นตอนที่รางวัลออกนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ได้รางวัลใหญ่แน่ได้รางวัลใหญ่แน่นะคะถ้าขึ้นคู่กันแบบนี้นะคะแต่นี่ก็คือหมายถึงว่าทุกอย่างเปิดดวงค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะใครที่ทดท้ออยู่ณขณะนี้นะคะหลับให้สนิทนะคะพี่น้องค่ะนะขอพรเนาะขอพรไหนไม่ได้ขอองค์เทพขอสิ่งที่เรานับถือและขอพรไพ่ยิปซีชุดของคุณป้าหมอนะคะบอกว่าในวันพรุ่งนี้ขอให้ฉันได้เก้าเหรียญและหนึ่งเหรียญเถอะค่ะแน่ว่าอย่างนั้นเลยนะคะอืมดีเยี่ยมเลยค่ะน่ะคราวนี้เรามาดูเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่ามาจากเลขคู่รักคนรักของเรานะบุตรบริวารของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะ มีเลขสอง เก้านะคะและก็หนึ่งศูนย์ค่ะสอง เก้าและก็หนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ดีไปแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็ใช่ย่อยนะคะถือว่าดีนะเอ็มเพรสขึ้นราชินีราชินีนะคะอ่าใครที่อายุเลยสี่สิบปีไปแล้วต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะนะร่ำรวยค่ะว่าอย่างนั้น <laughs> นาสาธุเลยนะคะแล้วก็บริวารนะคะดีแต่ว่าดูดูว่าจะเป็นห่วงนะคะคนรักคนในครอบครัวอยู่นะคะถ้าพี่น้องวันจันทร์ก็ไม่ต้องกังวลค่ะนะทุกอย่างนะดีขึ้นตามลำดับคือพี่น้องวันจันทร์นะคะขอจับอีกสองใบในวันพรุ่งนี้อาจจะมีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะนะอาจจะมีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนเร่งด่วนใครที่ใช้รถใช้ถนนพี่น้องวันจันทร์ซึ่งเป็นคุณผู้ชายก็แล้วแต่นะคะขับรถอย่าเร็วนะคะอย่าประมาทนั่นเองนะคะและอารมณ์อย่าร้อนนะคะในวันพรุ่งนี้จะทำให้เราเสียการนั่นเองนะคะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ยังคงทำงานลุยๆหนักๆยังคงแบกภาระยังคงมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบทุกเรื่องอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะด้วยไพ่สตริงแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะด้วยผู้หญิงแกร่งนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนนะบอกว่าเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับครอบครัวของเราบุตรบริวารคนรักคุณพ่อคุณแม่นะคะอืมจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะก็จะมีเลขสามหกค่ะและก็ห้าแปดค่ะ สามหกค่ะห้าแปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนอืมพี่น้องวันอังคารก็รวยรวยนะคะขึ้นราชินีเหรียญนะคะอืมก่อนหน้านี้ก็สู้เอาการนะคะออกเดินทางทำมาหากินนะคะทำมาค้าขายนี่เห็นไหมคะงานดีงานเด่นแต่เน้นออกนอกพื้นที่ในวันพรุ่งนี้รอเงินได้เงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดีขึ้นดีเยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีเอาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเนาะและก็สองใบก็คือในวันพรุ่งนี้ถ้ามีการลงทุนลงหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องขานะที่มีความเสี่ยงที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะพี่น้องวันอังคารขาระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเราจะเสียหายเพราะขึ้นไพ่เดวิลนะคะอืมอย่างนี้เลยนะคะผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายนี่อย่างนี้ไม่ได้เลยแต่รอข่าวก็จะได้ข่าวดีค่ะพี่น้องขานะไม่ว่าข่าวในเรื่องของงานเหรอในเรื่องของเงินเหรอนะคะพี่น้องค่ะก็จะได้ข่าวดีละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีดีเลยค่ะพี่น้องค่ะอืมเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลข พาหนะนะเกี่ยวข้องกับพาหนะของพี่น้องวันอังคารคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่นะคะหนึ่งห้าหกค่ะสี่หนึ่งห้าหกค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นนี่นะคะพุธกลางวันก็โอเคนะคะนี่นะโอเคนะคะนี่มีความรู้สึกว่านะมีความรู้สึกว่า เรารู้จักการให้ละนะคะรู้จักการแบ่งปันนะเป็นเพศแม่เนี่ยนะคะให้ความรักความเมตตาต่อบริวารนะคะมีก็มีการแบ่งปันไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมีคุณธรรมนี่เป็นเพศแม่นี่นะคะนะรู้จักที่จะให้และถ้าพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอีกสองใบบ้างว่าไงคะงานยังคงที่จะทำงานอยู่มีโปรเจกต์งานในหัวและก็รอข่าวเรื่องงานอยู่นะคะเรื่องของหุ้นส่วนดีค่ะในวันพรุ่งนี้ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะก็ถือว่าดีเหมือนกันเด่นในเรื่องงานหน้าที่การงานกิจการเด่นมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะหุ้นส่วนได้นะคะพี่น้องค่ะนะหุ้นส่วนได้นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเตือนนิดนึงนะคะอารมณ์อย่าร้อนนะอารมณ์นะคะต้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้อย่าอารมณ์เป็นเด็กๆถือดาบนี่นี่ไม่ได้เลยนะคะจะทำให้เราเสียหายเสียการค่ะพี่น้องค่ะเลข มาจากไหนเลขนำโชคนะคะก็คือเลขประจำตัวของเรานั่นเองเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสี่นะคะและก็ห้าสามค่ะหนึ่งสี่ค่ะและก็ห้าสามค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะพุธกลางคืนนะคะจริงๆแล้วพุธกลางคืนนั้นดีตลอดแต่ในวันพรุ่งนี้มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่อึดอัดเก็บดาบติดดาบเอาไว้นะคะไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้นะหรือมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องคะถ้าเราหนักเราก็ต้องขอความช่วยเหลือนะคะนี่อย่างนี้นะแล้วก็ระวังความลับจะแตกนะคะอ่าถ้าเกิดเป็น อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้และมันเป็นเรื่องดี ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีระวังหน่อยนึงนะคะระวังคนที่เกี่ยวข้องนะคะนี่อย่างนี้เลยนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะและอีกสองใบว่าไงคะอีกสองใบนะมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะมีโอกาสเปิดกิจการใหม่มีโอกาสขยับขยายนะคะอ่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นและก็รู้จักที่จะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอืมแล้วก็ระมัดระวังกระดูกด้วยนะคะโดยเฉพาะกระดูกในส่วนของสะโพกและก็เข่านะคะไม่ค่อยโอเคสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอ่ะบางท่านอ่ะเลขนำโชคมาจากไหนคะเป็นตัวเลขของเราเองนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราเองค่ะลอยเข้ามือนะคะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเจ็ดค่ะและก็หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดค่ะและก็หนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะกลุ่มจังนะมีทั้งเดอะมูนและมีทั้งเก้าดาบ นะกลุ่มนะคะหรือสุขภาพไม่ดีหรือว่าโรคประจำตัวกำเริบนะคะแต่มีความรู้สึกว่าหมกมุ่นครุ่นคิดทุกเรื่องงานเงินบริวารนะคะพี่น้องขาลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงนะคะถ้าเรานะคะคิดนะสมมุติว่าคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้อยู่ตลอดหนี้เช้าถึงมาหนี้ตื่นขึ้นมาหนี้นะคะอ่าจิตของเราจะสั่งในเรื่องหนี้เข้ามาตลอดนะคะนะอ่าลองฝึกดูนะคะพี่น้องค่ะนะฝึกดูนะป้าหมอไม่ได้จำขี้ปากใครมาพูดแต่ป้าหมอกำลังปฏิบัติอยู่และมันก็เห็นผลนะคะหลายเรื่องด้วยนะเราสั่งจิตนะคะเรื่องของเงินนะวิธีการหาเงินนะคะเราสั่งจิตบอกว่าเงินจะต้องเข้ามือตื่นขึ้นมาแต่ไม่ใช่เราสั่งจิตว่าทำยังไงจะต้องเอานะคะทำไงต้องใช้นี่ทำไงต้องใช้นี่อย่างนี้นะคะดังนั้นดวงเราก็จะไม่เปิดนะคะในแต่ละวันเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีใครที่มีอาการแบบนี้ลองปฏิบัติดูอีกสองใบเนี่ยเห็นไหมคะเกิดความขัดแย้งในวันพรุ่งนี้เรื่องของงานเรื่องของบริวารในที่ทำงานนะคะดูว่ายุ่งยีรุงตุงนังรวมถึงว่าใครที่ทำงานในหน่วยงานงานก็ไม่เป็นระบบนะคะงานเราก็คืองานเรางานเพื่อนก็คืองานเรา <laughs> ว่าเป็นแบบนี้แต่ดีในส่วนของกิจการนะคะก็จะมีออเดอร์เข้ามานะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะเออโอเคเป็นแบบนั้นกันค่ะและเลขนำโชคมาจากไหนก็คือเป็นตัวเลขที่เราคำนวณของเราเองหรือเป็นเกิดจากความฝันของเราก็ได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะเลข หน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งแปดนะคะและก็เก้าห้าค่ะหนึ่งแปดเก้าห้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันอืมอัศวินเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้าดีโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องพี่น้องบางท่านอาจจะปรับปรุงบ้านเปิดกิจการนะคะเล็กๆขนาดย่อมร่วมกับบริวารในครอบครัวดีเยี่ยมมีเงินเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามาบางท่านออกเดินทางหาเงินก็จะมีเงินทุก สัญจรที่เราไปนะคะ พี่น้องวันศุกร์นะคะก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะ อีกสองใบนะคะเป็นแบบไหนเนาะอีกสองใบเห็นไหมคะนะมีทรัพย์สินได้ทรัพย์สินได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินอ่าใครที่เป็นนายหน้าขายที่ดินก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ พี่น้องวันศุกร์ขาเนาะและก็มีไฟมีพลังนะคะ ที่จะสู้กับงานโปรเจกต์งานกล้าที่จะทำกล้าที่จะเปิดโปรเจกต์งานใหม่ คือพี่น้องวันศุกร์นะคะ ดีเยี่ยมเลยค่ะ อ่ะเลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวกับพาหนะของเรา ถ้าเราซ่อมเขาก่อนหน้านี้ใช่เลยนะคะ และเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเลขที่บ้านของเราค่ะนะ guideline สอง guideline ค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะ มีเลขสี่นะคะ มีเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ พี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ พี่น้องวันเสาร์ก่อนหน้านี้ ดาบทิ่มอกหักผิดหวังรักคุดผิดพลาดนะคะ หรือไม่ก็ไม่ได้ดังใจนะคะโดนนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลัง อันนี้เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างดีขึ้นประคับประคองค่อยๆเดินนะคะ นี่นี่อย่างนี้เลยนะคะ ดีเยี่ยมแล้วพี่น้องวันเสาร์บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ออกรถใหม่ได้ด้วย อีกสองใบว่าไงคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะอ่าในทุกเรื่องมีองค์เทพที่เรานับถือครูอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันเสาร์ละค่ะเนาะอ่ะใครที่เกิดวันเสาร์เย่ๆตบมือค่ะ ไม่ตายหรอกค่ะหนังเหนียวนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะใครที่อยู่บ้านนะคะไม่ทำงานนอกบ้านแต่ทำงานในบ้านนะคะทำงานไปกินไปทำงานนั่งไปกินไประวังอ้วนนะระวังสุขภาพด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะและรอคอยอะไรอยู่ก็จะได้คำตอบนะคะ ค่อยๆมานะคะ พี่น้องวันเสาร์นะคะ จะรอคอยเรื่องงานเหรอกิจการเหรอรอคอยเรื่องลูกค้าเหรอรอคอยเรื่องความรักเหรอรอไปอีกนิดนึงนะคะประเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะโอเคค่ะอืมนะและก็มาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากพาหนะของเรานะคะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสาม สี่นะคะสาม สี่นะคะและก็สี่ เก้า สาม สี่ สี่ เก้าค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะค่ะป้าหมออวยพรเนาะให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะและก็นะคะมีโชคมีลาภข้ามือนะคะขอให้มีเหรียญ หนึ่งเหรียญโตๆค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ